สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวปั๊มลมไฟฟ้าของ เจ็ดสิบ ไมล์กันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มมาแกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าข้างในกล่องจะมีอะไรให้มากันบ้าง สเปคคร่าวๆครับ อันนี้จะใช้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ซึ่งเสียบกับรถเราได้เลยนะครับ แรงดันลมที่เครื่องนี้สามารถทำได้ก็คือตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อย พี เอส ไอ ครับ แกะกล่องกันเลย เมื่อแกะกล่องเราก็จะเจอคู่มือนะครับ คู่มือก็จะเป็นภาษาจีนอังกฤษมีทุกอย่างครับ ยก ยกเว้นภาษาไทยนะครับ ตัวเครื่อง น้ำหนักใช้ได้อยู่เลยนะครับเนี่ยเครื่องในกล่องบอกว่าหนักประมาณ สองจุดหนึ่ง โลครับ กล่องใช้ได้เลย ดูดีเลย เจ็ดสิบ ไมล์แอร์แกะกล่องมาแล้วก็จะพบกับสายนะครับ อันนี้คือสายที่เสียบกับช่องจุดบุหรี่ข้างในรถเรา อันนี้ก็เป็นหัวที่เขาจะแถมมาให้เดี๋ยวเราไปลองกับตัวรถกันเลยครับ ครับ แล้วเมื่อเราแกะกล่องกันแล้วนะครับ เราก็จะเอาสายของมันนะครับ มาเสียบกับช่องจุดบุหรี่ในรถเรานะครับ แล้วก็ปิดกุญแจครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตัวเครื่องกันครับ ครับ อันนี้ก็คือตัวเครื่องครับ หลังจากที่เราได้เสียบกับในรถเราแล้วนะครับ แสงสะท้อนนิดนึงนะครับ ครับ ตัวเครื่องรู้สึกว่าจะมีพัดลมทำงานด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เครื่องมันร้อนมากเกินไปนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ฟังก์ชันมันก็จะมีปรับหน่วยนะครับ ตอนนี้เป็นบาร์นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนตรงตัว R ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกิโลปาสคาลนะครับ แล้วก็ พี เอส ไอ ก็คือปอนด์ครับ ก็คือว่าของเราส่วนใหญ่เนี่ย เราก็จะใช้เป็นปอนด์นะครับ ที่ว่า สามสิบ สามสอง สามสี่ อะไรอย่าง อะไรกันแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะลองมาเติมกันเลยนะครับขั้นตอนนะครับก็คือเสียบเข้าไปง่ายๆครับ แล้วก็ปิดนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ มันมี ยี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ เราก็จะเอาไปที่ สามสิบสอง สามสิบสอง เริ่มมาเลยนะครับจะมาดูกันว่าใช้เวลากี่วินาทีเสร็จแล้วนะครับ ไว ไวมากๆเลยนะ เราตั้งไว้ที่ สามสิบ จะลองเติมกันว่ากี่วิจากยางแบนศูนย์เนี่ยเสร็จจบกดปิดที่